มะเร็งเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์เป็นจำนวนมากในแต่ละปี การตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น รวมทั้งการประเมินระยะของมะเร็ง เป็นหัวใจสำคัญในการวางแผนการรักษามะเร็งให้หายขาดได้ เครื่อง PET/CT เป็นเครื่องมือที่มีการนำเอาสุดยอดเทคโนโลยี สอง ชนิดมารวมกัน คือการนำเครื่อง เพท สแกน ที่สามารถบอกความผิดปกติของเซลล์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุล มารวมกับเครื่อง ซี ที สแกนความละเอียดสูง เพื่อใช้ในการค้นหาตำแหน่งของความผิดปกติในอวัยวะต่างๆ ทำให้สามารถให้การวินิจฉัยบริเวณที่เป็นมะเร็งได้อย่างถูกต้องแม่นยำตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ในกรณีที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง การตรวจด้วยเครื่อง PET/CT จะทำให้แพทย์สามารถทราบถึงระยะของมะเร็งได้อย่างถูกต้อง อันนำไปสู่ขั้นตอนการรักษาที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วย นอกจากนี้ PET/CT ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดตามประเมินผลการรักษา และวินิจฉัยการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งที่มีประสิทธิภาพอย่างมาก PET/CT มาตรฐานใหม่ของการให้การวินิจฉัย และวางแผนการรักษาโรคมะเร็ง พร้อมให้บริการแล้วที่โรงพยาบาล Wattanosoth